ก็มาไลฟ์สดครับผมเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดประมาณ8 นาที10 นาทีท่านผู้ชมครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยครับ ก็ฝากดันช่องผมหน่อยครับผมเพราะว่าวันนี้ก็ยอดวิวน้อยลงเหลือเกินครับ ทำคลิปดีก็ยอดวิวก็ตกครับผม วันนี้เราก็มาถึงโรงงานแต่เช้า คนละไลค์คนละแชร์ครับ วันนี้ก็บรรยากาศฝนตกครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ มาไลฟ์สดใหม่เนาะ อย่าลืมฝากช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนลด้วยครับผมฝากเป็นกำลังใจในการมาคลิปครั้งต่อไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย